สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสวาปามอีกแล้วนะครับ เพื่อนเพื่อนสวาปามอะไรวันนี้ไม่ค่อยมีอะไร Review นะครับ เลยจัดอันนี้มาครับเดี๋ยว เบอร์เกอร์ chicken วันนี้จัดอาหารฝรั่งนะครับเบอร์เกอร์ chicken แล้วก็ตัวนี้น่าจะเป็นมันบดนะครับไอ้นี่อะไรยังไม่รู้เลยน่าจะเป็นมันบดเหมือนกันหรือว่าเผา แถมท้ายด้วยกล้วยหอมหนึ่งลูกนะครับ น่าจะอยู่ครับวันนี้ผมน่าจะอยู่เกียร์ครับหมดนี้น่าจะอิ่มนะครับเดี๋ยว มาสวาปาม ให้เพื่อนๆได้ดูกันอีกสัก ครั้งนะครับ มีซอสด้วย เดี๋ยวมาแกะก่อน แกะเบอร์เกอร์ก่อน เพิ่งซื้อมาเมื่อกี้ร้าน chicken ร้านเชสเตอร์กริลนะครับเชสเตอร์กริลเดี๋ยวมาแกะก่อน แบกก็เทปมานะครับเพื่อนๆ ใครอยากกินก็ไปซื้อนะครับร้านเชสเตอร์กริล แกะถุงก่อนนะครับ ไม่กินนานแล้วอย่าวันนี้ นี่ครับ โดนมือละซอสโดนมือแล้ว อ๋อไม่ใหญ่หรอกครับนี่ เชสเตอร์กริลเบอร์เกอร์ นี่กินอาหารฝรั่ง <laughs> ล้างมือเลยนะ อร่อย เดี๋ยวนะตัดซอสกัน ผมชอบกินซอสพริกนี่ซอสพริก ตัดหัว ตัดทิ้งครับ ซอสพริกและซอสมะเขือเทศนะครับ อร่อย เนี่ย อร่อย ไปเพื่อนๆดูอ่ะ เบอร์เกอร์ อันนี้มันบด กล้วย มีแค่นี้นะครับวันนี้ กินแค่นี้ เรามาออเดิร์ฟก่อน ออเดิร์ฟลองกินในนี้ก่อนผมชอบใส่ซอสอ่ะ กินมันบดหน่อยนะครับมันบดใส่ซอสกัน ใส่ซอสนิดนึง ซอสมะเขือเทศด้วย mix ลองดูสิ กินสองอย่างนี้ ซอสมะเขือเทศและซอสพริกปนกัน ลองดู ใช้ช้อนตัก ลองชิมดูเพื่อนๆมา ลองอร่อยกัน เดี๋ยวติดปากเลอะเทอะอีก อร่อย มันหมดเหมือนกับ มันบดนี้น่าจะเอาไป เข้าเครื่อง คือเขาไม่ น่าจะอบมานะครับ หมดนะ อร่อย อร่อย มันบด ของ Little Grill อร่อยดี อยากเกลือหน่อย อ้าวชอบจ้า อร่อย โบเบหมดเลยฮะ หมดไปหนึ่งอย่าง มันบด ลองดูตัวนี้ดิอะไรเดี๋ยวฉีกให้เพื่อนๆดู อ๋อนี่มันบดเหมือนกันนี่ครับมันบด อันใส่ซอสหน่อย ใส่ซอสเข้าไปหน่อย จะได้มีรสชาติ ซอสพริก ข้างในหนึบๆด้วยอ่ะเหรอ อร่อย หนึบๆเมื่อกินในตัวนี้ มันบดหนึบๆข้างใน อร่อยอยู่คำเดียวเลย อันนี้กินมา หมดไหม อร่อย รสชาติก็มันบดนะครับเค็มนิดหน่อย เค็มนิดๆเรียบร้อยออเดอร์ไปแล้ว อร่อยดีนะครับ ออเดอร์ไปแล้วต่อไปมันเจอ เมนหลัก นี่ เดี๋ยวติ๊กถุงก่อน ทิ้งกระดาษก่อน นี่ เห็นข้างในเป็น เบอร์เกอร์ไก่ ไม่มีผักเลยอันนี้ เดี๋ยวมาลองกัน ครีม เป็นครีม ลองดูเพื่อนๆ เกลือ อร่อย ติดปากเต็มเลย เกลือ ใส่ซอสอ่ะ ซอสมะเขือเทศ ลองดูกินอาหารฝรั่งเหรอ เบอร์เกอร์ ทีหน้าผมว่าฝรั่งแล้วผมจะกินเบอร์เกอร์ อร่อย อะไรล่ะ แม่ ดูกันหน่อย เบอร์เกอร์ไก่แป้งนุ่มดิ นะ ร้านเจสเตอร์คิว นะอร่อยดี นานๆกินที เหลือกล้วยลูก วันนี้กินสามสหายเลยครับ เบอร์เกอร์มันบดแล้วก็กล้วย ไม่รู้เข้ากันหรือเปล่า แต่ว่าป้ามาเพื่อนๆดูนะ ใส่ซอสเลย ชอบกินซอสพริกอร่อย เออ จะหมดแล้ว เนี่ยอาหารเย็นผมนะกินแค่นี้แหละพอละ อาหารเย็น มีแป้ง แป้งเยอะวันนี้ อร่อยจริง อร่อยนัดเนียน <laughs> ต้องมีหลอยนัดเนียน อร่อย จะหมดละสวาปามจะหมดละ หมดแล้วหมดท้ายเหรอใส่ซอส ซอสหมดละ ตัดเพิ่ม อร่อย ซอสพริก ห้อยมาชอบกินซอส คำสุดท้ายซอสหมดเลย คำสุดท้าย หมดแน่ พูดเหมือนกัน อร่อย ไม่มีน้ำ มันติดคอเนี่ย เหลือกล้วยลูก กล้วยหอม กินดีนะครับกล้วยหอมอ่ะ ช่วยบำรุงหัวใจด้วยนะ หมด เบอร์เกอร์เชดเดอร์กิว หมดเกลี้ยง มันหมดก็หมดเกลี้ยงแล้ววันนี้มาตะวาปามไง แบบไม่ได้ตั้งตัวนะฮะซื้อมาก็เอามารวมๆกันแล้วก็ตะวาปามมาเลยฮะ เหลือกล้วยลูก แก่ กล้วยหอมกินดีนะ บำรุงหัวใจนะคน นี่เห็นไหมลูกใหญ่ ของใครใหญ่ยาวกว่านี้สุดยอดเลยอ่ะ ครบมาหมู อร่อย วันนี้กินข้าวมาหมู มีแป้งเนื้อ แล้วก็ผลไม้นะครับ ข้าวหมู นะ ทีเดียว แค่นี้แล้ววันนี้ไม่กินแล้วนะครับ ตอนเย็นๆเดี๋ยวไปวิ่ง อร่อยเหมือนกัน หมดละ กล้วยหอมนี่ซื้อจากเซเว่นนะ มีขาย ซื้อทีละลูกไม่ได้กินเยอะหรอก ทำเดี๋ยว วันนี้มา Review การกินของธรรมดาธรรมดา นะหาได้รอบๆตัวเราแหละนะเบอร์เกอร์ เชดเดอร์กิวกับมันบดและก็กล้วย วันนี้สวาปามแค่นี้ก่อนนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวมาสวาปามใหม่ นัดหน้าจะเอาอะไรมากินก็รอรับชมนะครับอย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายจุ๊บๆ